กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับนี่คือมงคลชีวิตครับกับรายการบ้านโหราศาสตร์ยังคงอยู่กับอาจารย์กิตินันท์เจนาคมครับท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องของพลานุภาพแห่งยูเรเนียนในทุกๆสัปดาห์วันอังคารนะฮะหลายท่านติดตามอยู่แล้วก็มีมาทักทายด้วยนะครับบอกว่าแหมชอบอาจารย์กิตินันท์มากก็ถ้ายังไงแล้วกดให้ติดกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ท่านจะได้มีดวงสมพงษ์กับอาจารย์จะให้อาจารย์ช่วยดูให้เอาละครับตอนนี้อาจารย์กิตินันท์ก็ยังอยู่กับเรานะครับอาจารย์ครับมาดู
ครับ
เอส เอ็ม เอส กันต่อนะฮะ
ครับ
มีท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามาหลายท่านนะแล้วก็มีสายจากทางบ้านด้วยนะครับอ้าวสายทางบ้านก่อนกันแล้วกันคุณพรเพ็ญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพรเพ็ญจากจังหวัดอะไรครับ
ระยองค่ะ
ระยอง
ครับ
นะครับวันเดือนปีเกิดครับ
หกเมษายนสองห้าสองหกค่ะ
หกเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเรื่องที่อยากจะทราบคือ
ครับ
โชคลาภค่ะ
โชคลาภ
โชคลาภนะครับ
อย่างเดียวเหรอครับ
โชคลาภแล้วก็การงานค่ะ
การงานนะแสดงว่ายังไม่มีครอบครัวแน่ๆเลย
ครับ
มีแล้วค่ะ
<laughs> ไม่อยากรู้เรื่องครอบครัวใช่ไหมฮะ
ครับ คุณพรเพ็ญเกิดกี่โมงฮะทราบเวลาเกิดไหมครับ
เกิดพุธกลางคืนค่ะ
พุธกลางคืนใช่ไหม
พุธกลางคืนนะ
ครับ ผมก็เอะใจว่าน่าจะเกิดกลางคืนนะเพราะว่า
ทำไมฮะ
หนึ่งเรื่องแรกที่ถามถามเรื่องโชคนะฮะคือค้นพุธกลางวันเขาจะถามเรื่องงานมากกว่า
โอ แล้วครับ
นะถ้าถามพุธกลางคืนเนี่ย
โชคลาภ
มาแล้ว
แสดงว่าเป็นคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ่อยๆหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่นะครับ เพราะทางทางกาลโยกเนี่ยถ้าคนเกิดพุธกลางคืนเราใช้ราหูแทน
ครับ
แสดงว่าราหูก็มีอิทธิพลนะครับ
อืม
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของโชคนะครับ ดีครับ คือบทจะได้ก็จะได้แบบฟลุกๆนะครับก็คือคุณพรเพ็ญก็ต้องจะเสี่ยงโชคก็ไม่ต้องไปตั้งความหวังสูง
ครับ
นะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแล้วก็ลืมไปเลยนะแล้วเดี๋ยวโชคอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ คือปีนี้ดีในเรื่องของทั้งงานทั้งเงินเลยดาวงานดาวเงินเนี่ยดีทั้งคู่เลยก็แสดงว่า ทำทำมาหากินอะไรก็ขึ้นนะครับรายได้ผลประโยชน์ดีผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วก็ถ้าทำงานอะไรในลักษณะที่เอ่อ
ครับ
เป็นคนดังมีชื่อเสียงอย่างเงี้ย
อืม
จะเป็นที่นิยมนะแฟนแฟนคลับอะไรเพียบนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือ พอเป็นที่นิยมปุ๊บเงินก็มาอีกนะครับเพราะฉะนั้นคือถือว่าเป็นปีทองเรื่องงานเรื่องเงินมีผลจนถึง
อืม
สิบสี่ เมษายนนะปีหน้าห้าแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
จะวางแผนทำอะไรก็รีบทำจะให้คุ้มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปแล้วมันก็เปลี่ยนละนะฮะเรื่องเปลี่ยนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
มีถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณพรเพน
คือว่าขายของมือสองควรจะบูชาอะไรดีคะ
ขายของมือสอง
บูชาอะไรดี
อ ของ ของคุณพรเพนบูชา เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสตรีฮะแม่นางกวักก็ได้
อืม
นะแม่นางกวักดี
ค่ะ
ครับ
บูชาเลยแม่นางกวักนะกวักเงินกวักทองขวางกวักของรักของชอบใจนะไหลมาเทมาครับ
นะฮะ ไทยๆเรานี่แหละนะแม่นางกวักนะครับน่าจะดีขึ้น
ครับ
ขอบคุณมากคุณพรเพน
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอให้โชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
แล้วก็เป็นคนที่เชื่อถือเรื่องของโชคลาภเรื่องของดวงเหมือนกันนะฮะดังนั้นใช้แม่นางกวักน่าจะดีทำมาค้าขายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นอะไรครับอาจารย์
ครับ ครับ เออคือ
จะดี
ถ้าถ้าดูดวงเนี่ยผมก็จะดูว่าดาวที่เป็นดาวขุมทรัพย์ของเขาเนี่ยเป็นดาวอะไร
ครับ ครับ
นะเขาจะแนะนำไปตามอ่าก็เลือกเลือกวัตถุมงคลของขลังตาม
อืม ครับ
ตามสภาพของดาว
อืมเอาละครับมาดู เอส เอ็ม เอส กันต่อนะครับ เอส เอ็ม เอส ท่านนี้นะครับชื่อคุณวิไลศิลป์โอสารนะครับ
ครับ
เกิดวันจันทร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับอยากจะทราบว่าที่อยู่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทำอะไรผิดหรือเปล่าต้องแก้ยังไงไหมนั่นแสดงว่าอาจจะไปเจอปัญหาอะไรมาแน่ๆเลย
ครับอันนี้ไม่ได้บอกบ้านเลขที่มาด้วยแต่ว่าดูดูจากดวงแล้วเนี่ย
ครับ
ดาวที่อยู่นะ คือจริงๆก็ไม่เสียนะปีนี้
ครับ
คือ อาจจะเป็นเพราะเรื่องอื่นนะครับก็คือผมดูดาวที่มันเสียหนักๆเนี่ยคือ ดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปโยงกับเรื่องเรื่อง สภาพแวดล้อมที่อยู่เนี่ยอาจจะต้องดูจุดที่เราต้องตั้งหิ้งบูชา
ครับ
บรรพบุรุษ
อืม
ตรงนี้ทำถูกต้องไหมนะครับถ้าไม่ถูกต้องตรงนี้เขาให้โทษได้
ครับ อืม
นะครับหรือว่า เเคยทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้บ้างหรือเปล่า
ครับผม
คือผมเคยเจอนะมี มีแบบอ อยู่รายหนึ่งเนี่ย
อืม
มีเหมือนกับมี วิญญาณของ
ครับ
ของ บรรพบุรุษที่ถึงแก่กรรมไปแล้วนะมาอาศัยอยู่กินด้วย
ครับ อืมอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่นะฮะ
<laughs> อยู่เนื้ออยู่เกาะกินอย่างนั้นนะคือ
<laughs> อยู่ด้วยกันเลย
ไม่คือห่วงลูกหลานไม่ยอมไปเกิดนะครับ
ฮะ อ๋อ แต่ลูกหลานไม่ทราบก็เลยไม่ได้
ไม่ทราบก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
อืม ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เคารพบรรพบุรุษที่อยู่กับเราเพราะเราไม่ทราบนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับท่านที่ถามมาคุณวิไลศิลป์ครับลองลองบูชาหรือวิธีการก็คือลองลองให้ความเคารพตั้งหิ้งบูชาน่าจะดีขึ้นนะครับสายจากคุณพลสอนครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณพลสอนจากจังหวัดอะไรครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมจากจังหวัดอะไรครับ
เอ่อตอนนี้ผมอยู่สมุทรปราการแต่จริงๆผมอยู่มุกดาหารครับ
อ๋ออยู่มุกดาหารแต่มาทำธุระที่สมุทรปราการนะครับ
ครับผม
วันเดือนปีเกิดครับ
ครับผม สามสิบเมษายนหนึ่งสามครับ
สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสาม
สิบสามครับ
ยี่สิบสาม นะฮะ
สิบครับสิบหนึ่ง
สิบสามโอ
สองพันห้าร้อยสิบ
สามครับ
เคฮะ
สิบสาม นะฮะผมได้ยินไม่ผิดนะเรื่องที่อยากจะทราบคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องการงานครับ
การงานนะฮะ ช่วงเวลาเกิดครับ
ช่วงเวลาเกิดประมาณช่วงเพลสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ประมาณเพนนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาเอาละครับเดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยดูให้นะครับ
โอเค
ครับ
วันนี้โชคดีนะที่ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์กิตินันท์นะครับกดติดแล้ว
ครับผม
ครับ
เอาละครับอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับ
นะฮะ ดาวงานปีนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าเป็นทั้งดีในทางทักษะกับ ได้ตำแหน่งขุมทรัพย์
ครับ
นะ มีผลถึง สิบสี่ เมษายน ห้าแปด นะครับคือ โชคดีเรื่องรายได้ผลประโยชน์ที่เกิดจากงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะงานที่ทำมันเป็นเงื่อนไขนะทำมากแล้วเกิดรายได้อะไรเงี้ย
ครับ
นะก็ต้องต้องทุ่มเทเต็มที่แหละ
อืม
นะครับแต่ว่าอาจจะเหนื่อยเรื่องลูกน้องบริวาร
ครับ
เพราะว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องขาดคนนะครับแล้วก็มักจะยืดเยื้อนะเหมือนกับขาดคนก็ช้าหน่อยกว่าจะได้คนใหม่
ครับ
อันนี้ก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วก็เทคนิคที่จะช่วยหารายได้เพิ่มก็คือการเดินสาย
อืม
นะครับอย่าอยู่กับที่นะครับบางที
คือเป็นงานที่จะต้องมีการเคลื่อนที่คล้ายๆกับณปัจจุบันที่กำลังเดินทางมาทำงานใช่ไหมฮะ
เคลื่อนที่ ครับ
อ๋อเทคเทคเทคนิคที่จะได้งานก็คือการเดินสายเหรอครับ
อาอาจอาจอาจจะเดินสายจะทำให้ได้
<laughs> ครับ
รายได้เพิ่มขึ้น
ครับผม
คือเป็นงานที่ต้องมีการเดินทาง
นะฮะ ช่องทางงาน ช่องทางของงานธุรกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นช่องทางใหม่ๆ
อืม ครับ ครับ
คือจะไม่ใช่ตัวเดิมที่คุณทำอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ดาวงานของคุณมันก็ดีมากอยู่แล้ว
อืม ครับ
อันนี้มันยิ่งเสริมมากเข้าไปอีกนะครับอย่างสมมติถ้าคุณมีลูกค้านะเดิมลูกค้ามาติดต่อเรานี่เราอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไปหาเขา
ครับ
นะไปเดินสายหรือว่าวิเคราะห์เฉพาะรายรายนี้ควรจะเจาะยังไงให้มันได้ยอดขายเพิ่มขึ้นอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับ นะ
ครับครับครับ
ต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับเกี่ยวกับอะไร
เอ่อเป็นวิชาชีพอิสระครับ
อืม
วิชาชีพอิสระ
เป็นวิชาชีพอิสระครับ
ครับอ่า
อ๋อครับผมเอาละฮะ
นะแล้วไอ้ไอ้ข้อแนะนำที่ผมเนี่ยแนะนำไปเนี่ยมันพอจะเข้าแก๊ปบ้างไหมพอจะเอาไปใช้ได้ไหม
ครับผมตอนนี้ไม่ค่อยมีงานก็เลยอยากจะถามเรื่องงานว่าเออพอจะมีงานเข้ามาไหม
อืมก็ นะครับก็ต้องลองลองลองดูช่องทางใหม่ๆ
ครับ
นะหรือว่าในคือ อาจจะมาจากคุณเดินทางเนี่ยนะก็
อืม
ลองดูช่องทางจากเวลาเราเดินทาง
ครับ
นะหรือว่าดูลักษณะไหนที่มันเป็นงานที่เราเดินสายแล้วมันจะเกิดประโยชน์
คือไม่อยู่กับที่ก็จะมีลู่ทาง
อ๋อครับครับเหมือน เหมือนกับพบเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เขาจะมีงานมาให้
ใช่
ครับ
ใช่ใช่อย่างนี้เป็นต้น
เอาละฮะก็จะมีลู่ทางนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดวงเดินทางอาจารย์ค้าขายอยู่กับที่บางทีเราก็ต้องมีการพลิกแพลงหรือบางครั้งเราก็ต้องมีวิธีการที่จะมัดใจลูกค้าหรือเราอาจจะต้องเดินไปหาเขา
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
คืออยู่กับที่บางครั้งมันอาจจะเหมือนเดิมเราต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเราเองด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
มาดูกันที่ เอส เอ็ม เอส นะครับวันนี้ดูพยายามให้ได้หลายท่านหน่อยคุณ จันฉายสร้อยศรีนะครับเกิดวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดครับบอกว่าแต่บัตรประชาชนวันเกิดเป็นวันที่สามครับเกิดเวลา
ครับ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
นะครับโชคลาภการเงินอาชีพ
ครับ ครับ
จะประกอบอาชีพอะไรถึงจะดีครับ
นะฮะเรื่องโชคปีนี้ถือว่าค่อนข้างดีเพราะได้ดาวคู่โชคคู่ทรัพย์เลย
อืม
นะครับก็คือจะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะฮะโอเคนะฮะลุยได้นะครับ
ครับ
ก็ตัวเลขมันมักมักจะเกิดขึ้น จากความคิดของคุณเองนะครับคือ
ครับ
จะคิดคำนวณหรือว่า ฝันเห็นตัวเลขเป็นเรื่องราวมาตีมตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่นะตรงนี้ถือว่าให้คุณนะครับ
ครับ อืม อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้อาจารย์ยึด เลขวันเกิดตามบัตรประชาชนหรือว่าวันที่เขาทราบครับ
ครับคือ ผมจะเลี่ยง โดยไม่ใช้อะไรที่มาจากวันเกิดในการพยากรณ์เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาด
ถ้าไม่แม่น อืม
นะครับคือก็พยายามตัดเพราะฉะนั้นคือบางทีข้อความที่จะขยายความพยากรณ์ได้มากขึ้นเนี่ยมันก็อยู่ในในขอบเขตอันนี้
ครับ คือถ้าบางท่านลังเลในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเพราะว่าบางท่านเนี่ยจำผิดก็มีอาจารย์จะมีปฏิทินร้อยปีย้อนหลังกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีการคลาดเคลื่อนหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านบอกตัวเลขที่ผิดมาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่ตรงกันได้
ครับ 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 อ่า ไม่ตรงครับคือผมผมก็จะพยายามป้องกันตรงนี้ไว้อยู่แล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจันฉายจะต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย
นะครับ ครับ
ที่เกิดจากความเมตตาความใจดีของตัวเอง
ครับ
นะครับปีนี้เป็นดาวอริก็แสดงว่าบางที มีคนมาหยิบยืมเงิน
ครับ
ตรงนี้จะทวงเงินยากจะทำให้สภาพคล่องการเงินติดขัดนะครับไม่คล่องตัวแล้วก็ปีหน้าเนี่ยดาวการเงินค่อนข้างเสียมากมันจะมีแต่เรื่องจ่ายมากขึ้นมีแต่เรื่องเสียชื่อเสียเสียงมาเรื่องเงินเรื่องทองเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ อืม
ต้องวางแผนการเงินแล้วก็ปรับนิสัยในเรื่องของการใช้เงินใช้ทอง
ครับ
ต้องตระหนี่ทีเหนียวให้มากขึ้นนะครับปีนี้
อืม ครับ
ในเรื่องของอาชีพนะครับ อาชีพจะดีในลักษณะของต้องเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับ
เช่นอะไรบ้างครับทนายความ
ทนายความนะพวกหมอรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
หมอแก้ปัญหา
นะครับหมอดูก็ได้
หมอดูก็แก้ได้
นะคือสมมุติถ้าอาชีพไม่เกี่ยวเลยแล้วทำแล้วมันติดติดขัดขัดนี่แสดงว่าสมการมันอยู่ผิดข้าง
ครับ อืม
คือถ้าคุณไปเปลี่ยนอาชีพทันทีทันใดเลยไม่ได้คุณก็อาจจะต้อง
ครับ
เนี่ยวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวนี้ศึกษาง่ายนะลองดูที่เราถูกโฉลกชอบตรงไหนก็
อืม ครับ
ค่อยๆศึกษาแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นตัวแก้ดวงแก้เคล็ดทำให้งานอาชีพ
ครับผม อืม
เสียน้อยลง
ครับผม
นะ
ในเมื่อเรารู้ก่อนอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ก่อนล่วงหน้านะครับอย่างน้อยก็จากหนักให้เป็นเบาน่าจะได้อีกสักหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ตอนนี้นะฮะคุณวรชิตบอกว่าเกิดวันเสาร์ที่
ครับ ครับ
ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม นะครับอยากจะทราบเรื่องของดวงชะตาชีวิตในภาพรวมครับอาจารย์
ครับ ครับ นะก็ โดยรวม ถือว่าปีนี้ก็ปานกลางนะครับเรื่องสำคัญส่วนใหญ่ก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว
ครับ
นะครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของมีแต่เรื่องมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็มี
ครับ
มีเรื่องมีราวให้คิดมากขึ้น
อืม
นะเรื่องงานก็อาจจะมีการโยกย้ายสถานที่ทำงานก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ ครับ
นะครับก็ จะจะเหนื่อยก็ตรงถ้ามีเพื่อนร่วมงานนะครับหรือพรรคพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ที่เราจะได้จากงานเนี่ยตรงนี้อาจจะมีปัญหากันระวังถูกเบี้ยวถูกโกงนะครับ
ครับ อืม เอาละครับวันนี้อาจารย์ได้พูดคุยกับหลายๆท่านนะครับเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ยูเรเนียนอาจารย์ในวันอังคารครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามได้อาจารย์ใช้พลังไปเยอะไหมฮะในแต่ละวันในการดูเนี่ย
ก็ณหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ถือว่าไม่เยอะเพราะว่าในระหว่างวันที่ผมทำอย่างอย่างอย่างอื่นเนี่ยเยอะกว่านี้มาก
ครับ ระหว่างวันเลย ครับผมเอาละครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับอยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สอง พูดคุยโดยตรงกับอาจารย์กิตตินันท์เจนาคมนะครับส่วนรายการของเราออกอากาศในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับบ้านโหราศาสตร์เปิดบ้านต้อนรับท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์รอติดตามและก็ให้อาจารย์แนะนำถักถ่ายดวงได้นะครับดังนั้นแล้วในวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แนะนำดวงแนะนำเรื่องดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านและวันนี้ครับผมเหมชาติเยี่ยมจบกต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ